ไม่ค่อยมีเวลาอยากได้สครับผิวที่ขัดง่ายๆ ลองเลย THAICREAM Miracle Bright Body Scrub ออกแบบมาให้คุณสครับได้ง่ายแบบไม่ยุ่งยาก ผสมน้ำนิดเดียวก็ลงมือสครับผิวได้ทันที เพียงแค่ลูบไล้สครับไปเรื่อยๆอย่างเบามือ โดยเน้นบริเวณที่หยาบกร้าน ไม่ว่าจะเป็นส้นเท้า หัวเข่า หรือแม้แต่ข้อศอก THAICREAM Miracle Bright Body Scrub สูตรนี้ผสานผง charcoal วิตามิน B3 และ 4 สารสกัดธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสารสกัดมะขาม สารสกัดกาแฟ สารสกัดแตงกวา และสารสกัดสาหร่าย สูตรนี้ไม่ใส่แอลกอฮอล์ ไม่ใส่พาราเบน ไม่ใส่สี THAICREAM Miracle Bright Body Scrub มาในรูปแบบซองขนาด 80 กรัม และขนาดใหญ่ในกระปุกล็อกสนิท THAICREAM สกินแคร์จากสารสกัดธรรมชาติและพืชสมุนไพร สนใจ ทักเลย @THAICREAM